BrytonRider530 เครื่องนี้นะครับ ส่งมาเปลี่ยนแบตเตอรี่กับทางร้านร็อคลีไบค์นะครับนี่นะฮะอันนี้เป็นแบตเตอรี่ของใหม่นะครับที่จะเปลี่ยนเข้ามาในเครื่องนี้นะครับ ซึ่งเป็นเกรดของGarminนะครับ ก็เราก็ทำการทดสอบการชาร์จนะครับ นี่เป็นแบตเตอรี่ใหม่ก็จะกินกระแสการชาร์จที่สูงนะครับ ซึ่งเพราะว่าแบตเตอรี่ใหม่ก็จะไม่ค่อยมีไฟนะครับ ก็ไม่มีไฟเลยก็ว่าได้นะครับ มีน้อยมากนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ก็ได้แบตเตอรี่สดใหม่แน่นอนนะครับ ก็ตรงนี้ ลูกค้าแจ้งมาว่าใช้งานมานาน แล้วก็ตอนนี้พลังงานหมดเร็วนะครับ ซึ่งไม่เก็บพลังงานนะครับ ก็เดี๋ยวทางร้านร็อคลีไบค์ดำเนินการ เปิดออกมาเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ ซึ่งเป็นเกรดของGarminซึ่งดีกว่าเดิมนะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่ไว้ใจร้านร็อคลีไบค์เราก็ยินดีให้บริการนะครับ ขอบคุณมากครับ เราก็จะ test แบตเตอรี่ก่อนที่จะใส่เข้าไปทุกก้อนนะครับ มั่นใจได้เลยว่าแบตเตอรี่ของเรา สดใหม่และดีแน่นอนครับ ขอบคุณมากครับ